อุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทางมีเจ้าหน้าที่
ค่ะ อืม
สำคัญที่สุดคือต้องมีเจ้าหน้าที่กรมทางไปอยู่ในพื้นที่
แต่อย่างน้อยต้องมีป้ายบอกว่าข้างหน้าทางขาดสะพานขาดนี่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะมีอยู่แล้ว
ต้องมีบอกนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของกรมทางไปอยู่ที่ทางแยกก่อนจะถึงครับเหมือนที่ผมเรียนไว้ว่า
อืม ค่ะ
สิ่งแรกเลยในการบริหารจัดการคือ ถ้ามีปัญหาเส้นทางที่เกิดจากภัยพิบัติเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เส้นทางผ่านได้เร็วที่สุด
อืม
ในเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
สิ่งแรกเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเส้นทางของกรมทางหลวงเราส่วนใหญ่มันเป็นทางสายหลัก เป็นเส้นทางที่คนต้องใช้อยู่เป็นประจำนะมันจะตรงนี้
ค่ะ ถ้ามีปัญหานี่ติดยาวเลยนะเวลาเราดูข่าว
ติดยาวเลยนะครับแล้วถ้ามันติดแล้วไปสะสม
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นก็จะทำให้เกิดการวิกฤตการจราจร
อื
เพราะฉะนั้นก็เหมือนที่คุณกนิกาบอกคือ
ม ค่ะ
เราจะต้องไปแจ้งเขาล่วงหน้า
นะคะค่ะ
นะครับแล้วในขณะเดียวกันคู่ขนานก็คือ เราต้องส่งคนไปดูว่าไอ้ตรงนี้จะแก้ปัญหาระยะสั้นยังไง
ค่ะ
ระยะยาวยังไง
ค่ะ
อะไรทำนองนั้นนะครับ
นะคะซึ่งจริงๆเรามีเวลาเตรียมการอยู่แล้วเพราะว่ามันเกิดขึ้นทุกปีทุกปี
เกิดขึ้นทุกปีแต่ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าทุกวันเนี่ยความเข้มข้นในการเตรียมความพร้อมเราก็จะทวีความ
ใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับรายละเอียดพวกนี้มากขึ้น
ค่ะค่ะ
เพราะว่า ความรุนแรงของวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องนี้จะ มากขึ้นเหมือนที่เราทราบกัน
คือโจทย์มันยากขึ้นนะที่บอกว่าบางทีดินสไลด์มันไม่ได้สไลด์แค่ที่เดิมประจำมันย้ายไปเรื่อยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะว่าก็เหมือนที่เราทราบกันเดี๋ยวนี้วิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติเนี่ย
ค่ะ มันรุนแรงขึ้นค่ะ
มันรุนแรงขึ้นก็คงเป็นทั่วโลกแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็เตรียมรับมือ
ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ
สำคัญก็เตรียมรับมือ
ค่ะ
นะครับ
และยังไงท่านผู้ชมชมรายการเราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะอย่างที่บอกว่าได้ฟังสองท่านให้ความมั่นใจตรงนี้แล้วแต่ถ้าท่านอยากจะให้กรมทางหลวงเสริมอะไรหรือว่าไปทำอะไรเพิ่มเติมที่จุดไหนเป็นพิเศษก็โทรศัพท์มาได้ 02 275 4225 นะคะเรามีทีมงานของกรมทางหลวงรอรับโทรศัพท์ท่านผู้ชมอยู่ถึงประมาณบ่าย 3 โมงเลยนะคะไปทางท่านผู้อำนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัยอีกบ้างถ้าอยากจะฝากถึงผู้ใช้ทางบ้างเราให้ความมั่นใจกับประชาชนแล้วแต่สิ่งที่เราอยากจะขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่เดินทางช่วงฤดูฝนมีอะไรบ้างคะ
ครับ อยากจะให้ข้อแนะนำในเรื่องของการเดินทางในช่วงฤดูฝนกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นที่รู้กันอยู่นะครับ การตรวจสอบสภาพรถเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ตัวยางรถยนต์ ตัวใบปัดน้ำฝน ตัวระบบเบรกนะครับสำคัญแล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายพวกนี้นะครับที่ว่าทุกท่านปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อันนี้ปกติอยู่แล้วต้องดูค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งคือ เวลาฝนตกหนักนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดทัศนวิสัยในการมองเห็นต่ำเนี่ยแนะนำให้เปิดไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ
แต่อย่าไปเปิดไฟกระพริบใช่ไหมคะ
นี่กำลังจะเรียนว่าไฟกระพริบเนี่ยมี
เห็นชอบเปิดกัน
อันนี้เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดอันตรายอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าการที่เราเปิดไฟกระพริบ2ดวงเนี่ยเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยนะครับ
อันตรายนะ ยังไงคะขยายความ ค่ะ
ถ้าสมมติเราจะเปลี่ยนช่องจราจรเนี่ย
คนไม่รู้
เรา เปิดไฟเลี้ยวเรานึกว่าเราบอกสัญญาณเขาแล้ว
อ๋อ
แต่ด้วยความรู้สึกของคนที่ขับมา
เขาไม่รู
ด้านหลังด้านข้างเขาไม่รู้เราเปลี่ยนช่องจราจร
้ ค่ะ
อันนี้อันตรายมาก
ค่ะ
นะครับ ไฟฉุกเฉินควรจะใช้เฉพาะในช่วงที่ฉุกเฉินจริงๆนะครับ
ฉุกเฉินจริงๆใช่ใช่
ผมเห็นเวลาขับผ่านตามสี่แยกก็ชอบเปิดกัน
ยิ่งเปิดไฟธรรมดาคันหลังก็เห็นเราแล้วนะไม่ต้องกระพริบก็ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้อันตราย
อีกอันหนึ่งที่อยากจะเน้นนะครับ ก็คืออยากจะเรียนว่า ในช่วง 5 นาทีหรือ 10 นาทีแรกของฝนตกนะครับ
ค่ะ
ถนนเนี่ยจะลื่นกว่าปกติ เนื่องจากจะมีลักษณะของฝุ่นของโคลนอะไรที่อ
อืม อ๋อใช่ๆ
ยู่ที่เคลือบอยู่ผิวถนนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วง 5 นาที 10 นาทีแรกของการ ฝนตกเนี่ยขอให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
บางคนเข้าใจว่าฝนเพิ่งลงมาไม่อันตรายหรอกอันนั้นแหละอันตรายใช่ไหมคะถนนลื่นเลย
นะครับ ครับ ครับผม ครับได้ครับได้ครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือการใช้ความเร็วนะครับ
ค่ะ
ความเร็วคงต้องต่ำกว่าปกติที่ใช้อยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็การเว้นระยะจากคันหน้า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ท่านคงต้องเว้นให้ห่างกว่าปกติสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือในเรื่องของตัวอย่างที่ได้เรียน บางครั้งเราพยายามแก้ไขแล้ว แต่ว่าถ้ายังมีแอ่งน้ำมีอะไรที่อยู่บนพื้นผิวเนี่ยขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าการหักหลบเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ใช
อย่างใน่ ผมว่าขับลุยไปเลยดีกว่า แต่ใช้ความระมัดระวังสักนิดนึง
<chuckles> แต่ส่วนมากดิฉันว่า100คนนี่90คนหักหลบนะ <laughs> อ๋อคือแนะนำว่ายังไงค่อยๆขับแต่ให้ผ่านตรงนั้นแหละ
นะครับ นะครับ อันนี้ก่อให้เกิดอันตรายสูงนะครับ ใช่ครับผ่านตรงนั้นไปเลยดีกว่าครับ
ใช่ไหมคะอ๋อ
รับรองว่าถนนบนทางหลวงถ้าจะเป็นหลุมถึงขนาดรถตกลงไปนี่เป็นไปไม่ได้นะครับ
<chuckles>
อย่างมากก็คือ
ค่ะ
น้ำกระจายแค่นั้นเองนะครับ
นะคะ
อันสุดท้ายที่อยากแนะนำคือ
ค่ะ
ถ้าทัศนวิสัยไม่ดีจริง ๆนะครับ
ค่ะ
แนะนำว่าหาที่ปลอดภัยนะครับจอดเลยดีกว่าปั๊มน้ำมัน
หาที่จอด ค่ะ
หรือว่าพวก ป้อมตำรวจพวกนี้นะครับ ผมว่าอันนี้จะปลอดภัยกว่า
อืม
รอให้ฝนเบาสักนิดนึงแล้วก็ค่อยเดินทาง
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เห็นหลายๆคนจอดกันนะคะบางคนบอกไปไม่ไหวจริงๆมันมองไม่เห็นนะ
นะครับ ครับ ครับมองไม่เห็นครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากไว้เพราะว่ากรมทางหลวงเองก็มีหลายมาตรการในการอำนวยความปลอดภัยตรงนี้ในส่วนของพี่น้องประชาชนเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะสองฝ่ายก็ช่วยดูแลกันจะได้เดินทางปลอดภัยนะคะ
นี่แนะนำ ครับ
022754225 โทรศัพท์มาได้นะคะเดี๋ยวจะนำคำถามมาถามผู้ร่วมรายการ2ท่านเริ่มจากท่านแรกก่อนคุณรสสุคนชลบุรีค่ะถามว่าทำไมเวลาฝนตกถนนลาดยางถึงลื่นกว่าถนนคอนกรีตเกี่ยวไหมคะ
ก็เหมือนที่ท่านอานนท์ได้เรียนไว้คือเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
ลักษณะของพอฝนเริ่มตกเนี่ยนะฮะก็คือพวกฝุ่นพวกโคลนพวกความที่อยู่บนผิวทางเนี่ยในช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นเขาเรียกเมือกเลน
ค่ะ อืม ค่ะ อื
ในลักษณะนั้นนะแต่ว่าพอตกไปนานๆแล้วเนี่ย
ม ค่ะ
เขาเรียกพอชะล้างสิ่งพวกฝุ่นพวกอะไรออกไปแล้วก็จะไม่ลื่นจะมีกรณีอีกทีก็คือพอเปียก
ก็ไม่ลื่นเท่าไร อืม
ก็ลักษณะของลื่นพอเบรกห้ามล้อก็จะไม่หยุดนะครับ
ค่ะ คอนกรีตจะลื่นน้อยกว่าเหรอคะ
โดยข้อจริงแล้วตัว texture มันหยาบกว่าอยู่แล้วเดี๋ยวข้อที่จริงกันนะครับ
ค่ะมันก็เลยลื่นน้อยกว่า
แล้วโอกาสของถนนลาดยางเนี่ยเวลารถวิ่งไปเมืองเราเมืองร้อนนะครับ
ค่ะ
เวลารถวิ่งไปเนี่ยโอกาสที่หินจะจมลงไป คือตอนแรกเราออกแบบเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีตัวลักษณะ
ค่ะ
friction หรือ skidding ที่ค่อนสูงนะครับ
ค่ะ พอเจออากาศร้อน
เราพยายามออกแบบให้หยาบ ใช่ครับ ก็มีโอกาสจะจมแต่ว่าเราพยายามออกแบบให้ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับ
หินมันก็จะจม มันก็เลยลื่น
แต่ต้องยอมรับว่าเมืองไทยอากาศค่อนข้างร้อน
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็
นะคะ ค่ะ ขับช้าๆดีกว่า
ขอความร่วมมือขับช้าๆนะ
ครับ
นะคะ
เพราะว่าฝนเนี่ยถึงมันไม่ลื่นแต่ทัศนวิสัยในการมองเห็น
ค่ะ อืม
ก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ดิฉันว่าฟังพยากรณ์อากาศก็ช่วยได้นะบางทีเขาบอกฝนจะมาช่วงทุ่มหนึ่งฝนจะมาช่วงเช้าช่วงบ่ายเราก็วางแผนการเดินทางเราได้ด้วยนะคะคุณเอกสิทธิ์อุทัยธานีค่ะท่านนี้บอกว่ามีปัญหาเรื่องล่องล้ออ่างทองนครสวรรค์ถนนสายเอเชียล่องล้อนี่จะมีผลกับหน้าฝนด้วยไหมคะ
ก็วางแผน ครับ ก็เหมือนที่เรียนไว้โอกาสถ้าร่องล้อแล้วมันเป็นแอ่งที่ล็อกไว้เนี่ยโอกาสที่น้ำขังก็จะมีแต่นำเรียนอย่างนี้ว่าช่วงนี้เราได้ทำการวิเคราะห์และก็สำรวจละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเข้าในบูรณะ ในงบประมาณชุดนี้นะครับก็ตลอดสายนะครับ
อื มค่ะเอาพูดถึง ถนนเอเชียเดี๋ยวก่อนถึงเอเชียเราต้องผ่านมอเตอร์เวย์
ครับ
รู้สึกวันนี้มีข่าวสารจะมาแจ้งพี่น้องประชาชนที่ใช้มอเตอร์เวย์ด้วยใช่ไหมคะ
ก็คือช่วงนี้ช่วงที่ฤดูฝนเนี่ยรถราก็ขับลำบากอยู่แล้วนะครับแต่นำเรียนว่า
ค่ะ
ช่วงนี้เราก็มีโครงการที่จะมา บูรณะเสริมความสูงของถนนสายมอเตอร์เวย์นะครับสายวงแหวนตะวันออกเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นช่วงขาออกนะจากด่านธัญบุรีไปจนถึงบางปะอิน
อืมค่ะ
นะครับเป็นด้านขาออก
ค่ะ
นะครับเป็นการก่อสร้างยกระดับอันนี้เพื่ออะไรไหม ก็เพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับก็คือเส้นนี้ถือว่าเป็นโครงข่ายหลักที่จะต้อง
อืม
ขนส่งสินค้านะครับแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาระยะยาว
ค่ะ คงจะจำได้ตอนที่ท่วมหนักตรงนั้นผ่านไม่ได้เลยนะคะ
ครับ ตรงนั้นผ่านไม่ได้แต่ว่าถ้าเราจะออกแบบสูงเพื่อป้องกันเป็นเขื่อนเลยเนี่ยมันก็คงจะสร้างผลกระทบอะไรเยอะแยะแต่เราดูจากระดับน้ำสูงสุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ทางนี้ทางใจกล้า
ค่ะ
นะฮะจากการศึกษาของใจกล้าเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ยกระดับโดยเฉลี่ยก็คือยกระดับสูงขึ้นประมาณ60 เซนแต่การยกระดับเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จะเกิดขึ้นแต่ยังไงก็แล้วแต่ระหว่างการก่อสร้างก็คง ได้รับผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางซึ่งเส้นนี้จะใช้กันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นำเรียนว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราจะพยายามระหว่างก่อสร้างเนี่ยจะพยายามบริหารการจราจรโดย ให้ช่องจราจร เหลือมากที่สุด
ค่ะ
ก็คงมันมี4ช่องจราจรเราจะไม่ทำทีเดียวอาจจะแบ่งทำทีละ2ช่องแล้วระหว่างทำ2ช่องเนี่ยเราก็จะพยายาม
ค่ะ
ให้ใช้ทางขนานได้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่ม
ค่ะ
ช่องจราจรให้รถวิ่งได้ดีที่สุด
นี่คือจะเริ่ม บูรณะแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
คือเรียนงี้จริงๆแล้วสัญญาเริ่มแล้วแต่นี้ขั้นตอนการก่อสร้างที่จะเริ่ม
เริ่มแล้ว จะไปก่อสร้างค่ะ
ตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมอะไรถ้าเราไม่เริ่มจริงๆเราจะยังไม่ปิดการจราจร
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราจะประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องตอนนี้ก็เริ่มขึ้นคัดเอาแหละ
ค่ะ เริ่มขึ้นป้ายแล้วนะคะ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้
ค่ะ
มีการวางแผนในการเดินทางในช่วงนี้ก็จะนำเรียนว่าช่วงขาออกนะครับช่วงขาออกคือจากธัญบุรีไปบางปะอิน
ค่ะ ค่ะ จะทำนานไหมคะปีหนึ่งได้ไหมคะประมาณ
ประมาณถึงพฤศจิกา57
57ก็ประมาณปีหนึ่งนะคะ
ครับก็ทันใช้ที่สะดวก เลยก็คือปีใหม่58 นะครับ
ปีใหม่ <laughs> ค่ะ เรามาแจ้งกันไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่ออนาคตเห็นจะได้ไม่บ่นกันเพราะว่าทำเพื่อประชาชน
นี่ก็เป็นความตั้งใจว่าทำยังไงก็แล้วแต่เงื่อนเวลาเนี่ยก็คงต้อง
ค่ะ อืม
ให้เสร็จก่อนที่เทศกาลเพราะเทศกาลเนี่ยหนึ่งนอกจากใช้ฟรีผ่านทางแล้วก็คนใช้รถเยอะ
ให้ทันเทศกาลนะคะ ค่ะ ค่ะ ต้องปลอดภัยด้วยนะคะคุณสุรชัยสระบุรีแจ้งมาว่าแถววังน้อยหนองแคมีการก่อสร้างนะคะแต่โครงการยังไม่เสร็จกลางคืนไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างอันตรายมากโดยเฉพาะช่วงฝนตกอันนี้ฝากแจ้งมานะคะ
เยอะมากนะครับ ครับครับ
แล้วก็มีแจ้งมาหลายท่านเลยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งดิฉันจะฝากทั้งสองท่านไปมันมีทั้งเรื่องของอยากจะให้ขยายถนนอันนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็แจ้งเรื่องสภาพถนนต่างๆแจ้งเรื่องไฟฟ้าแจ้งเรื่องร่องล้อก็ยังมีเหมือนกันนะคะแล้วก็แจ้งเส้นทางชำรุดอยากจะให้ไปซ่อมแซมเพราะว่าช่วงหน้าฝนก็อันตรายด้วยยังไงขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาฝากข่าวสารมาถึงกรมทางหลวงนะคะแต่ว่าตอบในรายการไม่ทันท่านผู้ชมสามารถไปติดตามได้จากเว็บไซต์ของกรมทางหลวงนะคะหรือว่าหลังรายการก็โทรศัพท์ได้1586สายด่วนกรมทางหลวงทุกวันตลอด24ชั่วโมงค่ะวันนี้ขอบพระคุณผู้ร่วมรายการเราทั้งสองท่านนะคะท่านรองอธิบดีกรมทางหลวงฝ่ายบำรุงทางท่านรองสนิทพรหมวงศ์ขอบพระคุณนะคะค่ะและขอบพระคุณผู้อำนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวงคุณอานนท์เหลืองบริบูรณ์ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะรวมถึงขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของกรมทางหลวงนะคะเดือนหน้าค่ะวันจันทร์ที่1และ2เรากลับมาพบกับรายการสื่อกลางทางหลวงได้ใหม่ประมาณ บ่าย 2:30 นนะคะวันนี้ดิฉันกนิกาปทุมชาติพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านและทีมงานกรมทางหลวงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ